สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้พวกเราเนี่ยมาท่องโน้ตล่องแม่ปิงนะคะ เดี๋ยวลองฝึกร้องไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ซอนซอนซอนลาซอนมีซอนลาโด ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโด เล ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโด เลซอนลาโด เลมีเลซอนเลมีเลโดลา โดเลมีซอนลาซอนลาโดลาซอนมีซอนลาซอนซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนลาโด ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโด เล ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโด เลซอนลาโด เลมีเลซอนเลมีเลโดลา โดเลมีซอนลาซอนลาโดลาซอนมีซอน